นี้ผมอยู่ในงานบุญกฐิน
ให้มีชัยมีโชคมีฉลกโชคช่วย
วัดเกรียงไกรเหนือตำบลเกรียงไกร
กุศลก็อำนวยขอให้ร่ำรวยไปเสียทุกสิ่ง
อำเภอเมืองจังหวัด นครสวรรค์นะครับ
ขอให้มีบ้านหลังใหญ่โตสวยโก้หรูหรา
มีคนวงการพระนะครับ อันนี้เป็นร่วมบุญกฐินนะครับ
อยู่ริมฝั่งธาราชายท่ามีจริง
อาจารย์สุรพลเพชรสหโยธิน
ขอเชิญครับให้มีอายุมั่นขวัญยืนสดชื่นตลอดไป
หรืออาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ อันนี้เป็นองค์กฐินสามัคคีนะครับ
เป็นร่มโพ ร่มไทรของลูกชายหญิง
คุณกิติเชษฐ์
บุญชโลโชคอำนวยบุญคุณช่วยไปเสียทุกอย่าง
สัจจาคุณชาลีสุสาธร คุณสมพงษ์คุณเฉลียวตะกรุดกันนะครับ
บุญบารมีที่เสริมสร้างขอให้สอดคอยห้างคอยหนุน
ช่วงนี้เป็นช่วง แห่ทอดกฐินนะครับ ก็เปิดให้ญาติโยมร่วมบุญผ้าไตรนะครับ
เชิญครับเชิญครับรับผ้าไตรได้เลย นะครับ
อันนี้นะครับ บรรยากาศบนศาลาการประเรียนนะครับ อันนี้ประธานใหญ่นะครับ ผิดหวังจากงานกฐินที่กำแพงเพชร ผิดหวังกำแพงเพชรก็มานครสวรรค์ได้ นี่นะครับ เจอกันที่วัดเกียงวัดพนมเสตใต้อีกงานหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คณะกฐินที่มาร่วมบุญนะครับ นี่คุณเชษฐ์
ตัดไตรมาเลยครับผ้าไตร
นครปฐมนะครับ นี่เป็นงานใหญ่ของวัดแห่งนี้นะครับงานประจำปีเพื่อนำปัจจัยบำรุงศาสนสถานภายในวัดนะครับ ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะครับก็ ญาติโยมก็จะรวมเช่าพระไตรนะครับ นี่โต๊ะให้เช่าบูชาพระไตรนะครับ งานบุญกฐินนะครับ ขาดโฆษกไม่ได้นะครับ อันนี้โฆษกหน้าตาที่เสียงดีที่สุดในจังหวัดอำเภอนี้นะครับ นี่กรรมการวัด เดี๋ยวนี้ทำบุญเขามีการสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสียงทองนครสวรรค์
นี่โฆษกเสียงทองนครสวรรค์ นี่นะครับ รับงานวันเท่าไหร่ นี่นะครับใครจะจ้างวัดไหนจะจ้างโฆษกนะครับ ถ้าเป็นงานฝังลูกนิมิตอาจจะไม่ใช่วันละวันห้านะครับเพราะเหมาทั้งงาน แต่นี่งานวัดวันเดียวมีค่าโฆษกต้องเติมน้ำมันรถนะครับ นี่บรรยากาศการเตรียม อันนี้ต้นกฐินที่
เชิญเลยครับ
ศาสนิกชนภายในวัดนี้นะครับ
ที่ใจบุญ
ตั้งมานี่นะครับ
วันนี้ท่านมาสตูเสริมบารมีนะครับเป็นงานทอดกฐินสามัคคี
กรรมการวัดแห่งนี้นะครับ
ของวัดเกียงไกรเหนือนะครับ
นี่
ก็มี
กรรมการวัดทำไม่ดีมีสิทธิ์ติดคุกเหมือนกันนะครับยุคปัจจุบัน
อธิการ นะครับณรงค์ ไทยนะครับ
เป็นกรรมการวัดลำบากใจขึ้นนะครับ
ปี นะครับ
นี่นะครับเตรียมพระไตรไว้
ขอเชิญนะครับไอเรายังอยู่นะครับเห็นพี่น้องยังไม่ได้มารับผ้าไตรอีกหลายท่านด้วยกัน
ร่วมกฐินสามัคคีนะครับ
นะครับตอนนี้ขอเชิญครับ
นี่นะครับ
ขอเชิญเลยครับตอนนี้
แถวหน้าจะเป็นญาติโยม ยุคก่อนๆนะครับ นี่อาหารคาวหวานนะครับที่มาตั้ง มาจากร้อยบ้านร้อยรสชาติเลยนะครับ ไอ้พี่ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
80
80อันนี้เพื่อนกันเหรอ เพื่อนกันป่ะ
น้อง
น้องกันเหรอ
น้อง70 กว่า
70 กว่า นี่แหละครับงานบุญกฐินที่นี่ไอ้คนที่นี่ทำไมชอบกฐินเยอะ ทำไมเขามากันเยอะ
ก็ ปีที่งานทีปีหนเนี่ย
งานทีปีหนนะครับ
ใช่ปีมีครั้งเดียวอะ
ครับผม
อยู่ถึงไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ถึงไหน
นี่เองอยู่บ่อตาเนี่ยที่เลี้ยงปลา
โอ้
ครับผมนี่บรรยากาศการเตรียมกฐินนะครับ นี่นะครับ
หมอ
นี่ อันนี้หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ เป็นกุ๊กเก่านะครับนี่ ญาติโยมทำอาหารมานะครับ หลวงพ่อเป็นกุ๊กเก่านะครับ
อนุโมทนาบุญ
เชิญครับไปรับผ้าไตรจากทางนี้เลยครับ
กับคุณโยมแม่ของ คุณโยมแม่สมศรี
อันนี้
ผ้าไตรเรามีอยู่เยอะนะครับที่จะเตรียมมา
รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกิ้งนะครับ
ไตรละ 1,000 ก็
อดีต
3,000 นะครับที่
เกจิอาจารย์
ไม่ได้มารับขอเชิญเลยครับ
เรืองเวทแห่งวัดเขากิ้งนะครับ ตอนนี้มีการสร้างรูป เคารพบูชาขนาดใหญ่นะครับ
นะครับไปรับของแจกข้างล่างเลยนะ
เดี๋ยวจะมีขบวนแห่กฐินนะครับ ตอนนี้ที่เป็นเจ้าภาพจองผ้าไตรก็จะ
ตอนนี้นะครับ
มานั่งรออยู่ในวัดนะครับ
ของคุณหมอวนาเตรียมแจกข้าวสารแล้วนะครับ
นี่นะครับ
กับที่หาจะทำตั้งแต่ ข้าวสาร
นี่บรรยากาศก่อนบุญกฐินนะครับ กฐินบ้านนอกกับกฐินเมืองกรุง คนละบรรยากาศกันเลยนะครับ
นะครับมีโรงทาน มาเยอะนะครับหลายคนเมื่อโรงทานนะ โรงทานก็
ศาลาการประเรียน
นะครับคุณเจ้า
ตามคติการสังเกตนะครับในอดีตนะครับ ถ้าวัดไหน ดูวัดที่ว่าวัดไหนมีคนศรัทธามาทำบุญเยอะไม่เยอะนะครับ ให้ดูขนาดของศาลาการประเรียนนะครับ
มีคุณหมอ
ขนาดของศาลาการประเรียน วัดจำนวนญาติโยมนะครับ
นะครับ
ศาลาการประเรียนในวันปกติที่ว่าแคบนะครับกว้างนะครับ
เป็นโรงทานนะครับก็ใส่
นี่นะครับ นี่กรรมการวัดเขาขายเสื้อไว้ด้วยนะครับ รายได้เข้าวัด
เป็นสถานี
รายได้เข้าวัดเสื้อเขาต้องหักค่าใช้จ่ายนะครับเพราะต้องซื้อจากโรงงาน
กระสอบละ5 โล
เว้นแต่มีคนทำบุญมา นี่นะครับ
ซึ่งเราจะส่งบุญกุศลนี้
พี่เสื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ไปให้กับคุณแม่
ไปกับไกลกฐินครับ
ฮะ
สมศรี
ไกลกฐิน
นะครับ
อ๋อ
1,000
หลวงพ่อสด
1,000
ได้เสื้อหนึ่งตัว
ใครได้เสื้อหนึ่งตัว
ครับผม
ถือว่าเรารับข้าวสารแล้วก็อนุโมทนาบุญ
เอาเสื้ออย่างเดียวไม่ได้ นี่นะครับ
ขอให้คุณแม่สมศรีหลวงพ่อสด
บางทีกรรมการใจดีให้เลย
จงหายโรคไว
นี่นะครับเสื้อเป็นที่ระลึก
ตอนนี้ท่านอยู่โรงพยาบาล
บุญกฐินนะครับ
ท่านอยู่โรงพยาบาล
ครับครับ
นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะไปรับเนี่ย
คือ
เราอยากให้ท่านมีอายุตั้งแต่
เข้าวัดล้วน
เข้าวัดล้วนๆนะครับ
50
ๆครับผม
ถึง 60 ปีขึ้นไป
ถ้าวัดไหนไม่ ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟตลอดทั้งปีนะครับ
ใครที่อายุเกิน
ใช่ใช่
50 ปีขึ้นไปเนี่ย
เว้นแต่วัดที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ไปรับข้าวสาร เราถือว่าเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
นี่นะครับ รายได้จากกฐินนี่เจ้าวาดต้องบริหารนะครับ
คุณแม่สมศรีท่านจะได้หายป่วย คุณแม่สมศรีจะได้ปลอดภัย
ให้ อยู่ได้ทั้งปี
เพราะบุญบารมีที่ท่าน
นี่นะครับค่าน้ำค่าไฟไม่ใช่ฟรีนะครับ
ทำโรงทานแจกให้กับพี่น้องผู้ใจบุญที่เดินทางมาร่วม
ฉันข้าวบิณฑบาตฟรีแน่นอนแต่ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถค่าเดินทางวัด
ในงานบุญกฐิน ของวัดเกียงไกรเรา
หลวงพ่อหลวงพี่จ่ายทั้งนั้น
ทุกอย่างครับ ทุกอย่าง
บุญแบบนี้มีระยะเพียงแค่1 เดือนเท่านั้นเอง
นี่นะครับบรรยากาศของบุญกฐินของวัดแห่งนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้จับจองผ้าไตร ผ้าไตรยังมีเวลานะแม่นะยังมีเวลาอยู่
ก็เป็นงานปีนะครับส่วนใหญ่ก็
จับจองผ้าไตรผืนละ 1,000 บาท
จะมี
ถึง 3,000 บาท
การละเล่น
3,000 บาทนี้
ความบันเทิงในบุญกฐินนะครับ
เรามีของวัตถุมงคลแจกให้
นี่นะครับ
เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแล้วก็มีเหรียญแล้วก็มีเสื้อ มีกำไรแค่เสื้อเลย
ก็ผมตั้งใจจะไปที่พนมไพรที่ร้อยเอ็ดอีกวัดหนึ่งนะครับ
กำไรแค่เสื้อนี่คุณจะบอกได้นะ บอกเลยว่ากำไรแค่เสื้อ
แล้วก็ไปที่สุรินทร์อีกวัดหนึ่งนะครับ
ถอดใส่แล้วสวย
นี่
ใส่แล้วรวย
อย่างนี้เขาเป็นตำหนักร่างทรงนะครับ
ใครยังไม่ได้เนี่ยเสียดายจัง กรรมการบอกเอามาน้อยเดียว
อันนี้อยู่ตำหนักไหนเนี่ย
เขาต้องทำบุญคนละ100 200 300 บาท
ตำหนักร่างทรงไหนเนี่ย
ที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญสร้างบารมีกัน
อันนี้
เพราะบุญกฐินก็เป็นบุญใหญ่
แม่อยู่ตำหนักไหนเนี่ย
บุญสำคัญนะขอให้พี่น้องนั้นมีความสุขกับการที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้
ฮะ ตำหนักร่างทรงเกียงไกรใต้นี่
อย่าขอให้ท่านเนี่ย
ใคร ไปที่ตำหนักนะครับ
ใจบุญเหมือนพระเวสสันดร
ร่างทรงต้องทำบุญนะครับ
นะเพราะท่านใจบุญเนี่ยเหมือนพระเวสสันดร
นี่นะครับ
ขอให้รับพรสิบประการเนี่ยมันนางผุสดี และขอให้สวยรวยมั่งมีเนี่ยเหมือนนางวิสาขา
นี่นะครับ นี่บรรยากาศงานบุญกฐินของวัดเกียง
ขอให้มีปัญญาเนี่ยเหมือนพระสารีบุตร นะขอให้มีฤทธิ์เนี่ยเหมือนพระโมคคัลลานะ ขอให้เจริญโภคะเนี่ยเหมือนอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ขอให้มีโชคลาภเหมือนดังพระศิวลี และขอให้พ้นเรา ขอให้พ้นโลกีมั่งมีเหลือใช้ วันนี้มีโอกาสได้ทำบุญ นะเป็นเจ้าภาพจะน้อยจะมากไม่เป็นไรเราไม่นาน ถือว่าเราได้ทำบุญการกุศล
นี่นะครับธงกฐินทางวัดทางเจ้าภาพก็
สร้างร่มสร้างเงา สร้างบุญสร้างบารมี
จะเตรียมไว้ให้ญาติโยมแกะเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเตรียมไว้พร้อมเลยนะครับ
บุญกุศลทั้งหมดทำไว้ก่อนตายเราแก่ ถ้าตายเราแย่เนี่ยคงจะเห็นผลกันไม่ไหว
แล้วเราจะไปดู
เหมือนเรือไก่กระบือแก่แย่ลงไป
บริวารกฐินนะครับ
จากเสียใจภายหลังที่เรายังไม่ได้สร้างโบสถ์
นี่กฐินแม้ว่าจะเป็นเรื่องบาทกับผ้าไตรนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสได้สร้างบุญเนี่ย
ผ้าไตรอย่างเดียวนะครับ แต่ที่นี่จะมีบริวารกฐิน
ถ้ายังไม่ติดผ้าป่าติดแล้วนะแม่นา
เพื่อให้ทางวัด
จะเป็น 100 200 บาท 300 บาท
ได้
ถือว่าบุญ
ใช้ตลอดทั้งปีนะครับ
บาทเดียวก็ยังไม่ถึงเช่นเดียวกัน
อย่างนี้นะครับ ไม้กวาดอันนี้เป็นบริวารกฐินได้ทั้งหมดเลยนะครับ
อยู่อย่างในธรรมดาเนี่ยถ้าทำบุญบาทเดียว
ที่สำคัญคือ
ท่านยังได้ถึงบาททั้งหมด เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล
บริวารกฐิน ไม่ได้ไว้ให้ญาติให้พระใช้นะครับ
ก็อย่าลืมกันแล้วกัน
อย่างนี้บริวารกฐิน
เป็นแม่ใหญ่ที่หิ้วเป็นโตไว้เนาะเดี๋ยวก็เตรียม
เอาไว้ให้ญาติโยมในพื้นที่ได้หิ้วไปใช้ในงานบุญต่างๆนะครับ
ภัตตาหารใส่บาตรกัน ในเวลาประมาณ5
นี่นะครับ
โมงนี้เราจะได้กล่าวคำถวายพระทหารแด่พระคุณเจ้า เพราะหลังจากนั้นเราก็จะทำการถวายผ้าไตรกฐิน นะวันนี้มีเจ้าภาพใหญ่ๆซึ่งเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์เราเอง
นี่นะครับ
ของวัดเกรียงไกรเราเนี่ยมีหลายท่านด้วยกัน
นี่นะครับอันนี้อะไรเนี่ย
นะท่าน คุณปิตินะครับเทศคุณปิติเทศ
ฮะ
นะครับสัจจานะครับ
หน้าปลาแห้ง โอ้ทำไมคนทำหน้าตาดีจัง
ท่านที่หนึ่งแล้วก็คุณจันทวลีนะครับสุสาคร
นี่นะครับ
นะท่านที่สองคุณร้องเดชสนธิ
นี่ หลวงพ่อ
นะครับคุณร้องเดชสนธิ
พระฉัน ชามละช้อนก็อิ่มแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นเจ้าภาพเช่นเดียวกัน นะเดินทางมาร่วมกันท่านที่สามก็คุณ
นี่เป็นสถานปกติขายอยู่ที่ไหนหรือทำไม่ขาย
อัครพล นะครับพงทองภู
ฮะ
นะครับ
นี่นะครับคนตักนะครับ
พงทองภูนะครับแล้วก็
คนตักอยู่ที่ไหนเนี่ย
แพทย์หญิง
อยู่เกรียงไกร
อรนุชนะครับไพศาลวัชรกิจ
เดี๋ยวแถววัดนี้เขายังแต่งงานกันไหม
นะครับท่านที่สี่ก็คุณชำนาญ
เขายัง
โชคนะครับพร้อมวง
มีงานแต่งงานกันไหมหรือหนีตามกันหมดแล้ว
นะครับท่านที่ห้าก็คุณสรพล
คนที่นี่เขายังแต่งงานกันไหม
สุรพลขออภัยสุรพล
นี่งานแต่งแทบจะหาไม่เจอแล้ว
อัศนโยธิน นะครับแล้วก็คุณสมพงศ์
นี่นะครับ
คุณเงาะ กติกเงินนะครับที่ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์
นี่ อ๋อไม่เอา
นะครับที่เดินทางมาวัดเกรียงไกร
นี่นะครับ
ก็ขอให้มีความสุขขอให้หมดทุกข์
นี่นะครับบรรยากาศงานกฐินนะครับ
มีแต่ความสุขสดใส ที่พี่น้องได้สละปัจจัยกันเพื่อสร้าง พระพุทธศาสนา การทอดกฐินนั้นมีระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองจะไปสิ้นสุดลงก็ประมาณ
โฆษกก็จะเล่าเรื่อง
15 ค่ำ
ตำนานกฐินประวัติกฐินอานิสงส์กฐินนะครับ
นะครับ กลางเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นกฐินเนี่ยก็จะทอดกันได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องเดินทางมาวันนี้จึงขอให้มีชัยมีโชค คุณเฉลิมโชคช่วย คุณกุศลเอื้ออำนวยก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเพียงทุกสิ่ง ให้มีบ้าน